นี่คุณปู่
ได้ค่ะคุณปู่ จะรีบแต่งงานด้วยค่ะ
แต่งงานดีสิแต่งงานดี
หายไวๆนะคะ
<laughs> อยู่กันดีๆ
พี่เจสวี
ตื่นแล้วเหรอ
อย่าบอกว่าพี่ทำงานทั้งคืนเลยนะ รู้แบบนี้ไม่เอาคอมพิวเตอร์มาให้หรอก พี่เจสวี พี่ admit ผ่าตัดแล้วทำไมไม่พักผ่อนให้เยอะๆล่ะ คิดว่าตัวเองเป็นยอดมนุษย์เหรอคะ
เอ้า โดนเธอรู้ตัวตนที่ฉันปิดบังเอาไว้ลับๆซะแล้ว
ตัวตนรับอะไรกันน่ะ พี่ไม่ได้นอนทั้งคืนได้ยังไง
เอ๋ สามีภรรยาตื่นมาก็ทะเลาะกันเลยนะจะแต่งงานกันเมื่อไหร่
เออ เอาอีกแล้ว
คุณปู่ พวกเราไม่ได้มีความสัมพันธ์แบบนั้นนะครับ ไม่ได้แต่งงาน
ไม่ไม่แต่งงานเหรอไม่แต่งงานได้ยังไงแม่หนูสวยขนาดนี้แถมคอยดูแลเธอไม่ห่างเธอจะให้เขาเสียเวลาไม่ได้นะฮะ
ครับ เชื่อฟังคุณปู่แต่งครับ
<laughs> ต้องแบบนี้สิพวกเธอสองคนเหมาะสมกันมากต่อไปจะต้องมีความสุขมาก
ฉันไปเอาน้ำให้พี่นะ
คุณปู่ครับ
<laughs> อะ
เธอยังเด็กมาก ยังไม่รู้นิติภาวะเลยด้วยซ้ำอะ
เลิกพูดเล่นแบบนี้สักทีจะได้ไหม
ไว้อีกสองปีเธอ
โรงพยาบาลกลางเมืองอีเหอ ตึกผู้ป่วยนอก
ไอ้ยะเจ้าจะโรงพยาบาลแล้วเหรอ
ใช่ครับคุณปู่ คุณปู่อยู่ที่นี่ก็พักผ่อนให้เยอะๆนะครับ หายไวๆนะครับ
อ่าได้พวกเธอสองคนรักกันให้ดีนะฮะ
เฮ้ย นี่คุณปู่
ได้ค่ะคุณปู่ จะรีบแต่งงานด้วยค่ะ
แต่งงานดีสิแต่งงานดี
หายไวๆนะคะ
<laughs> อยู่กันดีๆอะรักกันให้มากๆนะ
ไปเถอะ
<laughs> เออ
อืม
เออ
ไปก่อนนะครับคุณปู่
เออ เออรักกันให้มากๆ <laughs> เออ
รีบแต่งงานเหรอ
ก็พี่เป็นคนล้อเล่นก่อนนะ
ฉันถือเอง
ฉันบอกแล้วไงว่าฉันถือเอง
โมโหจริงๆเหรอ
ต่อไปอย่ามาล้อเล่นอะไรส่งเดชแบบนี้อีก
ฉันก็แค่ แอดมิดนานไปหน่อย ว่างจนเบื่อไง ขอโทษด้วยนะ
แปลว่าพี่ว่างจนเบื่อก็เลยเอาฉันมาล้อเล่นได้เหรอ เป็นหลาดคน
เธอใส่รองเท้าแตะฉันนะ ฉันถือเอง
อ๋อไม่ต้องฉันทำเอง
เธอนั่งตามสบายเลย อยากดื่มอะไรล่ะ
อ๋อฉันไม่ต้องแล้ว
เธอไม่ต้องเก็บแล้ว เดี๋ยวฉันทำเอง เย็นๆพวกเราไปกินข้าวด้วยกัน แล้วค่อยไปส่งเธอนะ เดี๋ยวฉันไปเข้าห้องน้ำก่อน ได้ยินพี่ชายเธอบอก เรื่องที่เธอจะมาเรียนมหาลัยที่นี่ ฉันดีใจมากนะ
สองปีมานี้ฉันระมัดระวัง ซ่อนความรู้สึกนั้นเอาไว้ ในใจของเขาคงจะไม่ใช่แบบนั้นละมั้ง
จะโตแค่ไหนก็ยังเป็นเด็กน้อยอยู่ดี ไว้เธอไม่มีเรียนค่อยมาใหม่ พี่โตขนาดนี้แล้ว ไม่รบกวนซางจื้อน้อยวิ่งไปวิ่งมา คุณปู่ เธออายุยังน้อย ยังไม่บรรลุนิติภาวะเลย ไว้อีกสองปีเธอนะครับ คุณปู่เขาหูไม่ได้ยินน่ะเธออย่าถือสาเลยนะคิดซะว่าท่านล้อเล่น